สนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่งเวิลด์แก๊สโทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม
เอาละครับกลับมาในเบรกที่สองครับ The Corruptor ในสน.ฟุตบอลไทยครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับมี
อืม
ผมมีคุณทศแล้วก็ น้องอามนะฮะแต่ว่าผมผมไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวผมผมเนี่ยใคร
ไปไหน
เดี๋ยวผม ฮะ
ไปไหน
เดี๋ยวออกมาแป๊บนึง
แหมมีผมมีคุณทศมีคุณอาร์มแต่ไม่บอกว่าผมคือใครด้วย
เอ้ย ผมนี่ใครเออ
อ่าแต่ที่รู้ๆตอนนี้สายเรามีหนึ่งท่าน
ครับ
ครับ
รอตั้งแต่บ่ายเลย
โอ้โห
วันนี้ร้อนจัด
ครับ
นะฮะไม่ได้ต้องคุยกัน
ระอุแน่นอนวันนี้
โอ
อ่าวันนี้คุยกันครับพี่ออสครับทนายอ๊อดของเราสวัสดีครับพี่ออสครับ
้ สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างพี่ผมเข้าเรื่องเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วเมื่อตอนบ่ายพี่โทรหาผมแล้ว กำลังจะเดินทางไปสำหรับสมาคมประเทศไทยวันนี้นี่ไปเลยป่ะพี่
ไปครับไปครับ
อืม
ผมไปยื่นผมกับพี่นพ แล้วก็มีพัทยาแล้วก็มีอีกหลายสโมสรครับไปยื่น
ไปสองคน ครับ
อืม
ครับคือตอนนี้รายชื่อเนี่ยเปิดเผยได้ไหมพี่พี่พี่ออสครับ
ได้ครับว่าว่าก็นักข่าวถ่ายไปหมดแล้วครับ
อ๋อถ่ายหมดแล้วนะ
อืม
ร้อยแปดสโมสรฮะแล้วจริงๆแล้วมีมากกว่านั้นครับแต่เผอิญมาไม่ทัน
โอ้สุดยอด ไทยพรีเมียร์มีกี่ทีมครับพี่ใบ้ให้หน่อยได้ไหม
เอ่อ เท่าที่ผมเห็นนะ
ครับ
อย่าบอกนะสิบหกทีม
เอ่อโอสถเนี้ย
อ่า
อ่า
บุรีรัมย์แน่ๆถ้าพรีเมียร์
อ่าแน่ๆชลบุรี
แน่นอน
ฮะ
แน่นอน
ครับบุรีรัมย์โอสถนะผมอีกไม่แน่ใจแต่ที่สโมสรที่เป็นกลางเป็นกลางที่เอ่อขออนุญาตที่จะสงวนสิทธิ์อย่างตำรวจอย่างทบอย่างอะไรพวกนี้เขาต้องขอสงวนสิทธิ์จริง
อ่าครับครับ
อืม
ๆแต่แต่ราชนาวีก็ให้มานะราชนาวีให้มา
อ่าราชนาวีให้มาอืม
ครับ
ก็ถือว่าอยู่ในโซนตะวันออกนะ
อืม
นะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรายชื่อเดี๋ยวเรามาว่ากัน
ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
อ่าคราวนี้ครับพี่ออสครับเริ่มที่จะมาคุยกันเลยมีเรื่องของเกี่ยวกับกฎหมายผมว่าแฟนแฟนหลายคนก็อยากจะรับรู้รับทราบ
ครับ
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 ประกาศออกมาเมื่อคืนนี้ว่าจะเลือกตั้งดีเดย์วันที่ยี่สิบสามกันยายนตามหลักกฎหมายไทยมันทำไม่ได้อยู่แล้วครับแต่ถ้าเขาจะทำจะเกิดอะไรขึ้นครับพี่
ก็ก็ก็จริงๆแล้วถ้าเรายื่นวันนี้หมายถึงว่าเจตนารมณ์ของเราก็คือยี่สิบเอ็ดวันอยู่แล้วไงฮะ
ถ้าเขาบอกเขาไม่สนใจเขาจะทำตามฟีฟ่าครับ
แล้วแต่ครับเพราะว่าหลังจากยี่สิบเอ็ดวันเราก็ดำเนินการตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตราเก้าสิบสี่เก้าสิบห้า
อืม ครับ
ครับ
อืม
ถ้าครบนะครับเราก็ ตามที่กฎหมายกำหนดเราก็ยื่นเปิดประชุมเองฮะแล้วก็เชิญกกทมา
อืม
กำกับดูแล
อืม
อืม
แล้วสมมุติว่าได้นายกคนใหม่แล้วเนี่ยสมมุตินะฮะได้นายกคนใหม่แล้วจะไปนั่งเก้าอี้ที่ที่สมาคมแห่งประเทศไทยแต่เขาไม่ยอมลุกอะครับ
เออ
เขาก็ไอ้ห้องผมเก้าอี้ผมได้ไงทำไงฮะ
มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะกกทก็ต้องลงมาเอาเซชั่นแล้วตอนนั้นอ่ะ
อ๋อ
คือตอนนั้นน่ะคือกกทต้องลงมาแล้วครับ
อืม ครับ
คือปกติเนี่ยเราต้องยอมรับว่ากกทลงไม่ได้
อ่า
อ่า
ถูกไหมฮะคือถ้าเราไม่ยื่นเรื่องผมพยายามบอกหลายหนว่าอย่าไปบอกให้กกทเขามาจัดการเลือกตั้งเขาไม่มีอำนาจ
ใช่ มันทำไม่ได้เออ
แต่ผมก็บอกแล้วไงว่าจริงๆแล้วประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราเก้าสิบสี่ระบุชัด
อืม
ว่าพวกที่ยื่นหนึ่งในสามนี่แหละแพ่งบอกหนึ่งในห้าก็ด้วยซ้ำไป
อืม อืม
อย่าเปิดเองได้ถ้าเขาไม่เปิด
อืม อืม อืมอืมอืม
นี่ตามกฎหมายไทยเดี้ยเลย
อืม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 
ครับ
ผมถามเขาแถลงไม่ใช่เลยครับข้อ สิบเจ็ดจุดสาม เขายังปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามข้อ สิบเจ็ดจุดสาม
อ่าใช่
และกฎหมายไทยเหรอ
<laughs> ไม่อะไรที่เขาข้างที่ที่ที่เขามีประโยชน์เขาก็บอกกฎหมายอันนี้เขาทำแต่ถ้ากฎหมายไทยอันไหนที่ไม่มีประโยชน์เขาก็บอกว่าฟีฟ่าไม่รับรอง
เออ เออ
เดี๋ยวผมอันนี้ต้องปรึกษาฟีฟ่าก่อน อันนี้ต้องปรึกษาฟีฟ่าก่อนท่านนายกครับข้อ
เออ
สิบเจ็ดจุดสาม เขาไม่ได้บอกว่าให้ท่านปฏิบัติหน้าที่อย่างเดียวนะครับวรรคแรกเขาบอกว่าท่านจะต้องจัดการเลือกตั้งภายในสามสิบวันนับแต่วันพ้นตำแหน่ง
โอ้โหพี่ออส
อันนี้
วันก่อนเขายังอ่านไม่หมดเลยพี่พินิจยังบอกคุณตกนะคุณอ่านไอ้สามสิบวันอ่านด้วย
อันนี้ฟีฟ่ายังไม่ได้รับรอง
<laughs> เขายังอ่านไม่หมดเลย
ใช่ครับ ไม่อ่านครับ ไม่อ่านวรรคแรกวรรคแรกเขียนก่อนจะครบวาระด้วยนะ
เออ
อืม
ก็อ่านท่อนล่างคนเดียวอ่ะ
อ่าใช่ไงใช่ไง แก
เดี๋ยวอ่ะ
คืออย่างที่ผมบอกผมผมผมก็กลัวว่าคือตอนนี้เนี่ยถ้ายื่นไปแบบนี้ตามกฎหมายเนี่ยคุณผู้ฟังฟังเลยนะครับนี่เป็นง่ายกฎหมายอย่างที่พี่พี่ออสพูดว่ายังไงเนี่ยหลังจากนี้ยี่สิบเอ็ดวันจะต้องมีการเลือกตั้งถูกไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับเขาต้องจัดเขาต้องจัด
อืม
อืมอ๋อต้องจัด
ซึ่งเขาไม่จัด
ต้องจัดเองด้วย
อ๋อ
อ่าซึ่งเขาไม่จัดเรารู้อยู่เดี๋ยวเขาหาเหตุไอ้สโมสรร้อยแปดสโมสรเนี่ยบางสโมสรเขาโทรมาหาผมแล้วนะว่ามันไม่ถูกต้องอะไรทำนองนั้นเดี๋ยวมันก็พูดจะได้
ครับ
อืม
เออ
ถ้าคุณไปกล่อมใครได้ก็ไม่เป็นไรนี่ก็เขาแสดงความจำนงมาเองร้อยแปดสโมสร
อ่ามันช่วยไม่ได้ใช่เออ
มีลักษณ์อักษรชัดเจน
อ่าผมจะไปบังคับมือใครเซ็นได้
ใช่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  อืมถูกต้อง
ถูกไหมฮะแล้วก็ส่งคือปากเขาตอบกลับมาเขาเซ็นผมก็ส่งตามที่เขาเซ็น
อืม
อ่า
อืม
ผมไม่มีอำนาจที่จะมาแล้วผมผมกล้าบอกไปเอกสารไหมมันติดคุกแน่นอน
ครับ ก็นั่นแหละสิไม่ได้เลยนะเรื่องใหญ่นะปลอมแปลงเอกสารเนี่ย
หรือหรือเป็นองคุลิมาล่
แม ใครจะกล้าผมถามว่าเขาไม่ส่งให้ผมจริงๆเลยเพราะผมกล้ายื่นกันหรือ
เออใช่ใช่ใช่
อืม
ทีนี้คุณจะออกมาอีกกรอบหลังตอนไหนก็ไม่ใช่หรอกครับว่าคุณไปกล่อมเขายังไงนะผมไม่รู้หรอกเพราะบางสโมสรเขากำลังนำอยู่เนี่ยเขาก็กลัวมี
อืมอืมอืม
แต่ในแง่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ต้องมาบอกหรอกว่าผมผมปลอมอ่ะผมกล้าเหรอ
อืมถูกต้อง
เอาเข้าจริงๆกับผมกล้าเหรอคนไทยโอ้เอาเขาสถานที่ทำผมก็ทำไม่ได้หรอก
อืม อืมอืม
ทีนี้เมื่อครบยี่สิบเอ็ดวันแล้วเราก็ต้องแจ้งไปกับกกต
ยอดครับ
อ่าว่านะว่าว่าว่าครบยี่สิบเอ็ดวันอ่าเราก็อาจจะอ่าทิ้งนิดนึงอย่างนี้
อืม ครับ
ครับ
แล้วก็แจ้งไปว่าอ่าผมจะเปิดเองนะ
อ่า
ฮะ
ภายในวันที่นี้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 
อืม
แล้วก็ขอให้กกตมากำกับดูแล
ครับ
ครับ
นะครับอ่า
ครับ
ก็แค่นั้นนะครับ
เดี๋ยวแล้ว อย่างนี้ครับพี่ออสถ้าอย่างนี้ถ้าเป็นไปตามที่พี่ออสพูดเลยเนี่ย ภายในประมาณสักสิ้นเดือนได้ไหมครับจะมีการเลือกตั้ง
เขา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 เรียกว่าอะไรของเขาอ่ะประชุมที่เก้าสิงหาไง
อ่าสิบเก้าสิงหา
เราก็แปดแล้วไม่ดี
เอาที่แปดสิงหาเลย ประมาณนั้นหรือเปล่าไม่รู้
อ่าเอา เอาเอาเพราะมันต้องออกหนังสือเชิญอีกไง
อ๋อเอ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 อ
เรื่องไหมเรื่องที่สิบ
อืม
วันที่เก้าไปประชุมยกมติไม่ผ่านนี่นายกเราไหม
เออ
ต้องถามแฟนแฟนฟุตบอลชาวไทยด้วยพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยเอาแบบไหน
เออ
เออ
เอาให้เร็วที่สุดอะครับ
อันนี้อัน อันนี้ตัวเลขเนี่ยมันไม่ confirm เพราะเราต้องออกหนังสืออีกเดี๋ยวเราต้องมานั่งประชุมกันอีกว่าจะออกหนังสือถึงกกตเนี่ยให้เวลากี่วันเพราะเราต้องขอสถานที่กกตด้วยถูกไหม
เออ ใช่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 ถูกต้อง
อ่าแล้วก็ต้องแจ้งหมู่มวลสมาชิกที่ลงชื่ออะไรเนี่ย
ครับ
แล้วต้องมีหัวข้อส่งไปเหมือนเหมือนที่เหมือนที่สมาคมทำปกติเนี่ย
อืม
มันก็ต้องอีกกี่วันเพราะฉะนั้นอ่ะมันจะ ถ้ามันไปตาม process มันจริงๆมันจะใกล้เคียงกับวันที่ไอ้ไอ้สิงหาเขาแหละ
อ๋อใกล้ๆกัน แล้วอย่างนี้ครับอย่างนี้ผมถามต่อพี่พี่ออสครับ
ใกล้ๆกัน
หลังจากวันที่สิบห้าเดือนนี้
ครับ
หมายความว่าเขาสิ้นสุดการดำรงตำแหน่ง รักษาการเรียบร้อยหลังจากวันนั้นไปแล้วเนี่ยถ้าเขามีบทบาทในการเซ็นนู่นเซ็นนี่อย่างนี้ถือผิดกฎหมายไหมครับ
ครับ ตามเจตนารมณ์อ่ะเขาเขาเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้มันมีหนังสือฉบับหนึ่งที่ผมพิมพ์กันเสร็จเมื่อกี้นี่
ครับ
เอาอ่ะผมเนี่ยจะต้องไปยื่นอีก
อืม ต้องยื่น
คือคือไปยื่นสมาคมบอลแห่งประเทศไทยกับไปยื่นกกต
ครับ
เด่นชัดเลยนะ
อืม
บอกว่าตามที่คุณเนี่ย
อืม
ตามเจตนารมณ์ของกฎหมายเนี่ยให้คุณปฏิบัติหน้าที่ได้จนกว่าสภากรรมการชุดใหม่จะเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยตามข้อ
ครับ
สิบเจ็ดจุดสาม วรรคท้ายเนี่ย
อ่า
คุณต้องปฏิบัติตามข้อ สิบเจ็ดจุดสาม วรรคแรกด้วยคือกำหนดให้มีการเลือกตั้ง
อ๋อ
ภายในสามสิบวัน
คือคือจะเอาแต่วรรคสองวรรคแรกไม่เอา
ก็ไม่ได้แล้วผมก็บอกว่าการที่คุณจะนำคุณฟีฟ่าเข้ามาขอเสียงรับรองเนี่ยเป็นเป็นการกระทำที่นอกเหนือเจตนารมณ์ของกฎหมาย
เออ
ขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดด้วย
เออเออเออ
แล้วก็มีหนังสือไปถึงกกตด้วยบอกให้เขายุติ
ครับ
ว่าให้ให้ให้เรื่องธรรมนูญฟีฟ่าเนี่ย
อืมอืมอืม
เพราะหน้าที่คุณจะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งภายในสามสิบวัน
อ่าอันนี้คือหน้าที่คุณละไม่ใช่หน้าที่เอาฟีฟ่ามาพูด
หน้าที่เขากำหนดไว้ก็คุณบอกคุณเป็นตามรักษาการตาม สิบเจ็ดจุดสาม ไม่ใช่เหรอ
อ่าใช่
ก็ผมเจ็ดสิบเจ็ดจุดสามวรรคแรก
เออ
วรรคแรกเขายังไม่เห็นนะ
ท่อนแรกท่อนแรก อืม
เออ
เฮ้ยคุณคุณกระทั่ง เจ็ดจุดสาม เนี่ยวรรคมาตราเดียวเนี่ยคุณยังแบ่งเป็นท่อนแรกท่อนหลังอีกแล้วเนี่ยผมว่า ท่อนหลัง
ท่อนแรกท่อน
เออ
เอาท่อนแรกไม่เอา
แรกเลือกจะไม่อ่านไม่ฟัง
เขาแล้วไม่เอาไม่เอา
ทีวีไม่อ่านให้ใครฟังเลยนะ
ไม่เอาไม่เอาเอาแต่ท่อนหลัง
ท่อนหลังครึ่งหลังเอา
เออ
โอ้วีวีเชิญยิ้มจริงๆ
นะ บอกเป็นรักษาการแต่ไม่บอกวันด้วยนะ
ครับ
อ่านไม่หมดไม่ได้สามสิบวันไม่เอา
ไม่บอก ไม่บอก อ่าไม่เอา
ไม่เอา
จนกว่าแล้วบอกจนกว่าด้วยโอ้โห
ต้องจนกว่าเลยนะ
แต่
ดูดูเธอทำ
แต่ในข้อเท็จจริงของมันแล้วเนี่ยมันก็ก็มากกว่าสามสิบเพราะเขาบอกคุณต้องเลือกตั้งภายในสามสิบวันถูกไหม
อ่าใช่ถูกต้อง
ครับ
พอสามสิบวันแล้วเนี่ยพอคุณไม่ให้เลือกตั้งถ้าคุณเลือกตั้งเสร็จเนี่ยเขาก็ยังต้องจดทะเบียนจดอะไรฝ่ายจะกกตรับรองฝ่ายจะส่งชื่อไปใช่ไหมประกาศเรียบร้อยถึงเข้ามารับตำแหน่งก็อีกสิบกว่าวันนะ
อ่าใช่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 
ก็สี่สิบห้าวันเหมือนกันเจตนารมณ์ของกฎหมายอย่างที่เขาอ้างเนี่ยถูก
อ่า
แต่คุณอ้างไม่หมด
<laughs> ทำไมไม่พูดตอนแรก
เออตอนแรกให้จัดให้มีการเลือกตั้งเนี่ยไม่พูดเลยโอ้ทนายก็แจ๋วจริงๆไม่อ่านวรรคท้ายวรรคเดียวเลยโอ้ยอดเจ๋งเลย
เออ เออ เออสุดยอดเลยเว้ย เออเว้ยเจ๋งจริง
ผมทนายนะครับตามเจตนารมณ์ของ สิบเจ็ดจุดสาม ให้สภากรรมการชุดเก่าปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนสภากรรมการชุดใหม่จะเข้ารับตำแหน่งโอ้โห วรรคแรกไม่อ่านเขาฟังแล้ว
แล้ววรรคแรกไปไหน
แล้วมีมีตาโตด้วยเห็นไหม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 ครับเขาเขาเขียนไว้อย่างนี้
เออ แล้ววรรคแรกไปไหน
วรรคแรกไม่อ่านวรรคแรกมองไม่เห็นออกสายตาเขาบ้านผมลืมไปเขาใส่แว่นด้วยดิเขาใส่แว่นเออ
วรรคแรกฟีฟ่าไม่รับรอง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่วรรคแรกเดี๋ยวขออนุญาตถามฟีฟ่าก่อน
คือแล้วอย่างนี้วันนี้เนี่ยรู้มาก็คือว่าพี่พี่อ่าพี่ออสครับก็คือวันนี้เนี่ยไปยื่นเนี่ยทางด้านพี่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 เปียกองอาจไม่อยู่แล้วนี่เอาเจ้าหน้าที่มารับเนี่ยไม่มีผลใช่ไหมฮะ
อยู่อยู่อยู่ใช่ใช่ใช่อยู่
เอาอยู่เหรอ
ผมไปถึงเนี่ยยังไม่ขับรถออก
เอา แล้วทำไมทำไมหนีล่ะครับ
ในขณะที่ผมรอพี่นพพี่นพเดินมาถึงเตรียมจะยื่นอยู่สตาร์ทรถ ผู้สื่อข่าวช่องสามไปเดินฝางไว้บอกพี่เขามายื่นหนังสือเนี่ย
อ่า
ครับ
มาที่ไม่เลยนะผมก็ถามมาล่วงหน้าเออพอดีผมติดประชุมที่
อ่า
แบงก์กสิกรไทยผมต้องรีบไปประชุมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้
ผมก็หัวเราะผมก็บอกผมตะโกนบอกพี่หม่องพี่หม่องพัทยา
อันนี้ ครับ
พี่หม่องพี่หม่องสงสัยเขาไปเรื่องของเราคือเรื่องของเราก็คือว่าเราเคยทำหนังสือยื่นไป
เออ
ที่แบงก์กสิกรไทยสำนักงานใหญ่
เออ
เป็นจดหมายลงทะเบียนตอบรับผมนี่เราเป็นคนเซ็น
ครับ
บอกว่าเขาหมดวาระแล้วการเบิกจ่ายเงินของเขาเนี่ยจะผิดกฎหมาย
อ๋อ
ให้ระงับการจ่ายเงิน
โอ้ยนี่อย่างนี้อย่างนี้โทษไม่ได้พี่อย่างนี้พี่ไปวางยาเขาไว้ก่อน
กรรมกรรมกรรมมันขี่จรวดที่ผมเหมือนกันนะเนี่ย
นั่นเลยดิแต่แต่ไม่มีผลใช่ไหมครับก็คือว่าไม่จำเป็นต้องให้เลขาธิการมารับ ใครก็ได้
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น ไม่จำเป็น
อืมอันนี้ก็ชัดเจน
หนังสือเขารับเรียบร้อยครับและคนที่ลงลงเป็นลงรับให้ประจำแล้วก็รับสำเนามาแล้วก็ลงชื่อกำกับเรียบร้อยครับ
อ๋อไม่มีปัญหา
มีหลักฐานชัดเจน
เรียบร้อย
เออไม่มีปัญหา
เรียบร้อย ไอ้ตอนที่ผมหายไปเนี่ยผมไปกำกับหนังสือลงรับอยู่ เขาก็สัมภาษณ์พี่นกกับพี่บอกกันเรื่อยๆเลยพอผมได้เลขแล้วผมก็ออกมาชูทีนึงเนี่ยได้เลขแล้วนะ
อ่า เออแล้ววันนี้วันนี้ท่านนายกไม่อยู่ใช่ไหม
อ๋อเขาไม่อยู่อยู่แล้วครับ เราประกาศซะปานนั้น
ไปกับฟีฟ่า
พี่นกไปประกาศซะปานนั้นว่านัดเลยนัดพี่ผมเพิ่งรู้ด้วยนะว่าพี่นกเนี่ยโทรไปนัดเลขาองค์อาจด้วยนะ
อ๋อเหรอฮะ
โทรไปนัดคุณองอาจเองคุณองอาจไม่ยอมรับโทรศัพท์
อ่า
ก็ให้เลขาเขารับพี่นกก็ฝากเลยว่าเดี๋ยวบ่ายสองวันนี้คือโทรไปตั้งแต่เมื่อวานเลย
ครับ
ว่าจะมายื่นเอกสารนะให้รอรับด้วย
เออ
เขาออกไปเดี๋ยวผมเปิดดูนาฬิกา
เออ
บ่ายโมงห้าสิบสามไอ้ห้าเออห้าสิบสามนาทีเหลือเจ็ดนาทีบ่ายสองยังยังไม่บ่ายสองไปก่อน
ครับ
ผมมีผู้สื่อข่าวช่องสามผู้สื่อข่าวกีฬาเป็นคนไปยืนฝังเขามาถามว่าพี่นพอะไรไม่รู้ไงพอดี
ครับ
เออ
ผมกำลังอ่านอะไรอยู่เขาบอกเขาเห็นว่าเออเนี่ยเขาเอ้าทำไมคุณอ่านไม่รับหนังสืออ่ะกำลังสตาร์ทรถอยู่นั่นน่ะรถบีเอ็มสีน้ำตาลน่ะ
ครับ
กำลังรีบ
เขาบอกเดี๋ยวเขาเดินไปเองเดี๋ยวเขาเดินไปเองแล้วเขาก็เดินไปฝังจริงๆผมก็หันไปอีกที
เออ
เออไปแล้ว
แบบที่อย่างนี้เราไม่ยอมอยู่ต่อนะ
รีบไปประชุมครับ
ไม่อยู่ครับไม่อยู่แล้วผมก็ถามว่าผู้สื่อข่าวช่องสามทำไมเขาไม่รับเขาบอกอ๋อเขาไปประชุมที่ธนาคารกสิกรผมนึกถึงบางอ้อเวรกรรมมันตามทนายวัฒน์ทันเลยเป็นแกเขาไว้
พี่ไปวางยาเขา ก็ก็ถือว่าวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดี นะครับก็รอก็รอก็รอดำเนินการต่อไปถูกไหมครับ
ไม่ดีครับไม่ดี ครับคืออย่างนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพรักด้วยผมรู้ว่าพวกท่านใจร้อนผมว่าใจร้อน
เชิญเลยครับ อืมอืม
แต่ขั้นตอนตามกระบวนการของกฎหมายเนี่ยมันมีวันวอเวลานอของมันบังคับไปทางกฎหมายชัดเจน
อืม
อ๋อ
เราไปทำอะไรนอกเหนือจากนั้นไม่ได้
ครับ
อืม
นึกออกไหมฮะคือตอนนี้เราเดินตามช่องของกฎหมายเด๊ะเด๊ะเด๊ะเลย
อืม
นะครับ อยากจะพูดอะไรมากกว่านี้แต่มันพูดอะไรมากไม่ได้ในกรณีของฟีฟ่าเนี่ย
เข้าใจเข้าใจครับเข้าใจครับ
คืออย่างที่บอกครับฟีฟ่าไม่ใช่คำตอบสุดท้าย
ครับ
อืมอืมอืม
นึกออกไหมฮะคนไทยอยากจะพูดมากกว่านี้
แต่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 ทนายอ๊อดยืนยันกับแฟนบอลตรงนี้ว่า
ครับ
ทุกอย่างเราทำทุกอย่างอย่างรัดกุมแล้วก็แฟนบอลสบายใจได้ว่าทุกอย่างมันมาตามขั้นตอนของมันแล้ว
อืม
ก็ก็ก็พี่เอ๋เห็นมาตลอดแล้วครับ
ครับ
อืม
ว่าเขาจะพูดว่าไงไม่ว่าจะเขาจะไปยังไงกันแล้วแต่ถึงเวลาเรามีหมัดเด็ดต่อยเรื่อยแหละ
อืม
โป้งเหยียด
เออ
โป้งเหยียด
ครับ
อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ต้องให้พี่อ๊อดแก้ต่างวันก่อนเนี่ยไปแก้ต่างกับผมอีกที่หนึ่งละ
อ่า
วันนี้เนี่ยก็ต้องให้พี่อ๊อดมาแก้ต่างผ่านสื่อวิทยุตรงนี้เหมือนกัน
ครับ
ครับ
ก็อย่างที่คุณวรวีพูดไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วออกสื่อไหนก็จะพูดเหมือนกันว่าเนี่ยเห็นไหมมันมีวาระซ่อนเร้นคือ ทางด้านพัทยาก็คือทางตัวแทนพัทยาคือพี่อ๊อดนี่แหละ
ฮะ
ไปฟ้องกับศาลแพ่งกรุงเทพใต้
ครับ อืม
แล้วศาลท่านยกฟ้องคำร้อง
อืม
แล้ว
อ่า
แล้วอีกครั้งหนึ่งพี่อ๊อดก็ไปไปไปยื่นฟ้องที่ที่ศาลจังหวัดมีนบุรี
ฮะ
แล้วศาลท่านก็มีคำสั่งนั่นมาเขาบอกว่าอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องมันมันมัน
ไม่ถูกต้อง
มันมีวาระซ่อนเร้นนี่เขาจะพูดตลอดพี่อ๊อดอธิบายตรงนี้ให้คนฟังได้ได้รับทราบหน่อยครับมันเป็นอะไรยังไงครับ
คือผมอธิบายคำว่าฟ้องซ้ำก่อนนะเอาเอาประเด็นเดียวตรงนี้นะ
ครับ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไอ้ฟ้องซ้ำฟ้องซ้อนเนี่ยมันแยกไปเยอะเอาเฉพาะเรื่องเนี้ยเรื่องสมาคมฟุตบอลกับพวกเราเนี่ย
อ่า เรื่องเนี้ย อ่า
อ่า คือการฟ้องซ้ำในที่นี้ก็คือว่า คู่กรณีเดียวกันเรื่องเดียวกัน
อืม อืม
คู่กรณีคือโจทก์ก็คือพัทยา
ใช่ครับ
จำเลยก็คือสมาคมกับนายกสมาคม
อืม
ครับ
แล้วก็เรื่องเดียวกัน
อืม
เรื่องเดียวกันด้วยนะ
อ่า
เอาผลก่อนเลยนะถ้าหากมีการฟ้องซ้ำเกิดขึ้น
อ่า อืม
ผลมันคือยกฟ้อง
ยกฟ้องอืมตามกฎหมาย
อืม
แค่นั้น
อยู่แล้ว อืม
แค่นั้นแต่ผมถามคำหนึ่งว่าพัทยาถอนหรือหรือศาลยกฟ้อง
พระยาถอนครับ
ก็พัทยาถอน
เออ
แล้วผมบอกให้เลยแพ่งใต้ ไม่ได้ฟ้องเรื่องนี้ผมเคยบอกหลายหนว่าเราสืบเนื่องมาจากการประชุมวันที่สามสิบเอ็ดมีนาเขาไม่ได้ให้งบดุลผม
เออ อืม
แล้วเขาแก้รายงานการประชุมผมฟ้องให้การประชุมเป็นโมฆะ
เออ
แล้วขอคุ้มครองชั่วคราวศาลไม่คุ้มครองชั่วคราว
เออ
อืม
ทีนี้ผมก็บอกว่าเฮ้ยถ้าไม่คุ้มครองเขาจะเปิดประชุมใหม่คนละเรื่องเราก็ถอนฟ้องอันนั้นเพราะเดี๋ยวเรากล่าวมาเล่นในที่ประชุม
เออ เออ
แต่เราก็มาฟ้องอันนี้เป็นเรื่องของเขาจะเอาธรรมนูญฟีฟ่ามาบังคับใช้โดยไม่ผ่านมติ
มัน มันคนละเรื่องกันเลย
คนละเรื่อง
โอ้แต่เขาพูดไม่หมดอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เขาไม่เขาพูดแค่โจทย์ละคู่กรณีเดียวกันเนี่ยโจทย์ก็คือพัทยาเหมือนเดิมคู่กรณีก็คือสโมไอสมาคมกับนายกเหมือนเดิม
ใช่ เออ อ่าแต่ว่าคนเรื่องที่ฟ้องเนี่ยฟ้องคนละเรื่องกัน
คนละเรื่อง ถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับ
อืม
ป่านนี้เขาแถลงเละแล้ว
ก็ใช่ไง
อ่า
ก็ใช่ไงผมถึงบอกว่าไม่ได้ไงก็ต้องต้องพูดให้ทุกคนเคลียร์ด้วย
อืม
เขาแถลงเละแล้ว
เออ
ก็เราก็ตอบไปก็คุณทนายเขามีเขาไปขอสำนวนที่ศาล
เออ
เขาก็รู้แล้วไม่ฟ้องซ้ำเห็นเขาเงียบไปเลยคนเดียวทำไมเงียบ
เออ
นิ่งไปเลย
นิ่งไปเลยอ่าใช่
ใช่ไหม โอ้ยถ้าสักติดแผลพี่เขาหน่อยละป่านนี้เราเวอะแล้วที่กรีดตายเลย
เออ
ถูกไหมครับผมฟ้องซ้ำจริงๆป่านนี้โอ้โหระเบิดระเบ้อระเบิดระเบ้อระเบิดระเบ้อแล้ว
โอ้โห ใช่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 
โอ้
เอออย่างนี้ทุกคนก็ได้เข้าใจละจะได้สบายใจว่าไอ้สิ่งที่ที่เขาพูดเนี่ยมันมีข้อหักล้างนะอืม
อ่า ครับ
ผลของการฟ้องซ้ำมีเรื่องเดียวครับยกฟ้อง
อืม
อืม
ยกฟ้องอย่างเดียวอืม
ครับแค่นั้นนะครับผมมีแค่นั้นจริงๆแล้วผมถามว่าใครใครเขายกฟ้องก็มีแต่คุณให้เราไปถอนแล้วก็ถอนแล้วอ่ะ
อืม อืม อ่า
อืม
ก็ถอนไปแล้วอืม
เออ เออ แล้วผมบอกเลยนะศาลแพ่งใต้ถอนไปก่อนอีกนะ
ครับ อืม
มันคนละกรรมของต่างกรรมต่างวาระเลยพอเราเห็นหนังสือเชิญประชุมเนี่ยเราก็ต้องถอนแล้วคนละเรื่องแล้ว
อืมครับ
ตอนนั้นเขาลักไก่ไงที่เอา
อืม
อ่า
ธรรมนูญฟีฟ่ามาขออ่าขออะไรนะขอรับหลักการ
ครับ
อืม
ลูกขึ้นไปแถลงหนังสือพิมพ์ของเขา ของเขาอะนะ
อืม อืม
บอกว่าผ่านมติแล้วโอ้โหเนี่ยเราต้องรีบฟ้องคนที่ ฮัลโหล
ครับ
ครับ
เขาทำได้ทุกอย่าง
อืม
เขาขอแค่ขอแค่รับหลักการแต่เขาไปแถลงเรียบร้อยว่าผ่านมติผมจำได้เลยผมต้องรีบฟ้องเพราะกรณีนี้เลยนะ
อืม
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 ไม่มีในวาระผมจำได้หมดแล้วคุณบอกโอ้โหมีการแก้เป็นขั้นเป็นตอนผมเล่าให้ฟังสามปีหลังเนี่ย
ครับ
โอ้โหอ่าปีที่แรกที่ผมเข้าก็คือเลือกตั้งนะ
อืม
เขาก็อ่าเสียสินธนาพูดนู่นพูดนี่เสร็จอ่าเขาเลือกตั้งเสร็จเขาได้เป็นอ่ะปีแรกไม่ได้พูดเลยนะ
อ่า
ปีที่สองผมเข้า
ครับ
ที่ชูป้ายเผด็จการน่ะนึกกันออกไหม
นะ อ่าจำได้จำได้ผมจำได้
ครับ
โอ้ยผมพูดแค่สองประโยคเขาก็เป็นเพื่อนละก็เรื่องประธานแจ้งที่ประชุมทราบอ่าบอกฟุตบอลเรามันแพ้อย่างนี้นะแต่โดยภาพรวมแล้วมันก็ยังดีนะ
อืมอืม
อ่า ผ่านไปประธานแจ้งที่ประชุมทราบเรื่องที่สองเรื่องงบดุลผมเพิ่งได้งบดุลตอนนั้นยังไม่ได้อ่านข้อบังคับเลย
เออ
อ่ะ อ่าก็งบดุลอย่างงี้อ่าของงบเสร็จแล้วพอข้อที่สามผมก็บอกว่าไอ้ท่านนายกครับจริงๆแล้วเนี่ยประชุมเนี่ยสมาคมบอลแห่งประเทศไทยน่าจะกำหนดแผนนิ่งว่าหนึ่งสองสามเราจะทำอะไรบ้างนะผมก็แค่นี้เขาก็นั่งเขาก็เอออ่าเออผมก็อ่านอ่านอ่านไปเจออ้าวไอ้มันต้องเลือกตั้งสามเอ็ดมีนาดีหว่าไอ้มันต้องประชุมผมก็บอกว่าเอ๊ะท่านครับอีกข้อ
อืม เออ
ความจริงแล้วเนี่ยผมว่าท่านประชุมผิดนะเนี่ยมันต้องประชุมสามเอ็ดมีนา
เออ
เออก็ผมก็บอกแล้วครับเมื่อประชุมเพราะเป็นมติของสภากรรมการผมก็บอกเอ้ยสภากรรมการมีหน้าที่ปฏิบัติให้เป็นตามกฎหมายไม่ใช่ไปฝืนกฎหมายซะเอง
เออ เออ
อ่าที่ทนายอ๊อดพูดมาก็จะรับว่าที่นาปิดประชุม โอ้ แล้วที่ผมเขียนป้ายโชว์ให้เผด็จการนะ แล้วปีนี้คุณรู้ไหมเขาเอาเรื่องของปีที่แล้วมา
เออฮะ
ที่ผมบอกว่าเขาทำถึงบอกผมว่าใครจะมีข้อข้องใจให้ถามล่วงหน้าเจ็ดวัน
อ่า
แล้วก็ให้รายงานผมการประชุมผมหน้าห้องและให้ข้อมูลผมหน้าห้อง
เออ
แล้วคุณรู้ไหมไอ้เนี่ยที่เหตุที่ฟ้องด้วยเรื่องรายงานการประชุมมาเป็นเรื่องที่ผมพูดมามาปีแล้วไง
เออ
ไอ้ไอ้สองสามข้อนี้แล้วเขาปิดประชุมไง
ครับ
แล้วคุณรู้ว่าเขาแก้มาตุ๊บไปเลย
เออ
โอ้โห ธรรมนูญฟีฟ่าล้วนๆเลยแล้วใครจะไปอ่านทันเหรอผมก็บอกว่ามันไม่ต้องมันไม่ใช่อย่างนี้เลยนี่เขาบอกว่าอ้าวท่านแบบไหนไม่ใช่แก้ไขโอ้ผมบอกเลยเพิ่งอ่านเดี๋ยวนี้
เออ เออ
แต่แก้มาตุ๊บไปเลยนะผมเก็บไว้ผมเก็บไว้
เออ
ผมเก็บไว้แล้วไหนอะเขาบอกมันไม่เคยพูดหรอกและครั้งนี้เหมือนกันเห็นไหมพูดเรื่องอะไรบ้างก็พูดเรื่องเดิมประธานแจ้งที่ประชุมบ้างอ่าฟุตบอลมันก็ตกต่ำมาอย่างนี้นะแต่มองแล้วในภาพรวมผมก็มองว่ามันยังดีอยู่นะแล้วก็จะพัฒนา
เออฮะ
เขาถามรถบุญเพราะผมจะถามเรื่องรถบุญ
เออ
เขาบอกเออท่านนายกไม่ได้ทำหนังสือล่วงหน้าผมบอกท่านนายกแล้วผมจะไปตัดเขาได้ยังไงผมจะถามรถบุญล่วงหน้ากับท่านให้ผมหน้าเนี่ย
เออ
แล้วผมจะถือหนังสือล่วงหน้าไปถามท่านได้ยังไงเจ็ดวันล่ะ อ้าวทนายอ๊อดถามมากแล้วนั่งลงนั่งลงทนายอ๊อดถามเยอะแล้วเอ้า
แม่นี่ไม่บอกว่าฟีฟ่าไม่ให้ทนายอ๊อดถาม เอานะครับพี่อ๊อดครับพอดีต้องเข้าข่าวแล้วครับพี่อ๊อด
ครับผม
ขอบคุณมากเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมโทรหาพี่หรือไม่พี่มีอะไรคืบหน้ากิ้งก้างหาผมได้เลย
โอเคโอเคครับแล้วเจอกัน
ได้ครับขอบคุณครับพี่อ๊อดครับ
ครับผม
สวัสดี
ท่าน
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
แม่
โอ้
มันจริงๆทนายอ๊อดมาทีไรนี่
ดีดีนะเนี่ยเขาเขาไม่ได้อยู่เขาอยู่นี่บอก
แม่
เออ
ทนายอ๊อดพูดมากแล้วแค่นี้ก่อนอะไรเงี้ย
นะฮะแม่เดี๋ยวฟีฟ่าแบน
โอ้ยมีหลายอย่างฮะ
แล้วไม่รู้ปลวกแดงแกเป็นไงบ้างตอนเนี้ย
โอ้โหตอนนี้ตอนนี้แกไม่สนใจแล้วครับแกลุยอย่างเดียว
ครับ
อ้าวเดี๋ยวพักฟังข่าวกันก่อนนะเดี๋ยวช่วงหน้า ฝากด้วยนะฮะกับ
ครับ
match commissioner นะ
อ่าได้ครับ
วันนี้ปรับเยอะเลยไม่รู้ดรวิชิตแกยิ้มแก้มปริหรือเปล่า
บี ซี นี่อวบเลยนะ
ถึงเป้าถึงเป้าทะลุเป้าอ่ะนะฮะเดี๋ยวพักสักครู่ครับฟังข่าวกันก่อนเดี๋ยวกลับมากับสน.ฟุตบอลไทยนะครับ
ครับ
สน.ฟุตบอลไทย
สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่งเวิลด์แก๊สโทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม